ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่าที่เคยพอเจ้าบ่แล เอิ้นอ้ายเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นชื่ออ้ายเบาๆ แน่เด้อยามเธอมีแฮง จะบ่เงินให้จากรอบ่หลังระวังใจ แต่บางบางที่ก็ปล่อยให้กันเลยเป็น ไม่อายว่านั้นเขาคงบ่มีดาง ที่แต่ว่าลูกก็มาเอง เมื่อแลงเวลาพอสุขไปทางการแสดง ที่บ้านเจ้าอยู่ที่ที่มาแสดงใจ เจ้าดีมีแฮงจะแบบนี้อย่าลืมใดๆ ที่ขึ้นสวรรค์ ใดๆ เป็นอายเด้อยามเธอมี
สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋ง พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อยากเว้าครับ พี่อยากเว้า อยากเว้า ผมถึงขั้นกับจอดรถเลยครับพี่น้อง คืออยากเว้าหยังครับ อยากเว้าเกี่ยวกับความรู้สึกของเฮาที่เห็นอีหล่าซุมื้อนี่ครับพี่น้อง พี่น้องสังเกตบ่ครับพี่น้อง สังเกตแฮง คังสังเกตคักบ่ครับพี่น้อง ผมสังเกตซุมื้อครับ อีหล่าเฮานี่ไปไสก็ตามเนาะครับพี่น้องเนาะ คือไปไสก็ตาม อีหล่าเฮานี่สิมีที่คนเอาเงินมาให้ มีมาลัยมาให้ ก็คือเพราะหยัง เพราะซุคนนี่ก็คือเว้าง่ายๆ อ่ะ คือฮักอีหล่านั่นล่ะครับพี่น้อง แต่ถ้าเปรียบเทียบคนอื่นล่ะ บ่ค่อยมีเลยครับพี่น้อง ให้อยู่นะครับ แต่ให้บ่หลาย ให้บ่หลายคืออีหล่า บ่มีไผสิแบบว่าเอามาให้ ตั้งใจเอามาให้เพื่ออีหล่า ก็คือคนอื่นน่ะอาจสิเป็นนิดๆ หน่อยๆ อยากยื่นให้จั่งซั้น แต่ว่าสิมีคนแบบมาให้คืออีหล่าซุมื้อ ซุมื้อ แบบซุมื้อเลยนะครับพี่น้อง คนเฮานี่มีมาให้อีหล่าซุมื้อ มื้อละ คันว่ากรุงเทพฯ ก็มื้อละหมื่น 20,000 30,000 สี่ มื้อละแสน มื้อละล้านซี้ มันมีตลอด นี่ล่ะก็คือความงงของเฮา งงว่าเฮานี่ว่า คือเฮานี่ก็คือกัน เฮานี่คือกัน คือฮักอีหล่าแฮงแท้ ที่ผ่านๆ มาคือบ่มีแบบว่าหมอลำวงใดคนใดที่เฮาฮัก นี่แหละ ผมเลยอยากสิคิดว่าอีหล่านี่ต้องมีหยังพิเศษกว่านี้ ต้องมีหยังที่แบบว่าบ่คาดคิดที่เกิดที่เกี่ยวกับอีหล่า ที่มีเรื่องที่เกิดขึ้นหลายเรื่องที่ว่าเรื่อง เช่น มื้อปิดวง พายุมาจั่งซี้ อีหล่าจุดธูปหาย แล้วก็มันก็ลมแรงหาย แห้งหายไปจั่งซี้ นี่ก็คืองง นี่ก็คือความงงของเฮาคือกัน ว่ามันเกิดหยังขึ้น คือมันเป็นจั่งซี้ อ้าว แทนที่ แล้วก็คำที่ว่า สิพาพ่อรวย สิพาพ่อดัง นี่ ทั้งๆ ที่ตอนนั้นน่ะ เว้าอีหลี มันสิดังบ่ เฮาบ่ฮู้ครับ แต่อีหล่าเว้า อีหล่าฮู้ คือว่าอีหล่าฮู้ล่วงหน้านะครับพี่น้อง นี่ก็คือความแปลกอีกความหนึ่งนะครับพี่น้อง แล้วก็มีหลายๆ เรื่องที่เกิดขึ้นกับอีหล่า เช่น ที่ว่าช่วงหนึ่งอ่ะ พ่อกรรชัยไปหา กายไอ้ กลายเป็นว่าอีหล่าเฮาบอกว่าฮู้แล้วว่าพ่อกรรชัยสิมาว่าซั่น เอ้า คือฮู้ล่วงหน้า นี่แหละคือความแปลกประหลาดของเฮา ที่ว่าอีหล่าไปไสนี่ มีแต่คนฮักคนแพง มีแต่คนเอ็นดู มีแต่คนแบบศรัทธา แม้แต่คนเฒ่าคนแก่จั่งซี้เนาะ มายกมือไหว้ มาขอจับมือจั่งซี้ มันแปลกบ่ครับพี่น้อง มันแปลกกว่าอย่างอื่น แปลกสุดๆ นี่แหละคือคำแปลกที่ผมอยากมาเว้ามื้อนี้ คือผมนั่งคิดนั่งนั่น ผมว่าสิอยากเว้าหยังเนาะมื้อนี้ ผมก็เลยคิดว่า เออ เว้าเรื่องนี้มันก็แปลก ผมก็เลยอยากสิฮู้ว่า FC ทุกคนนี่ คิดคือผมบ่ครับ คิดคือผมว่าอีหล่าต้องมีญาณพิเศษอีหยัง มันต้องเป็นคนที่มีบุญแฮงอีหลี ถึงสิได้ขนาดนี้ ถึงสิคนฮักคนหอมขนาดนี้ คนเอาเงินมาให้ขนาดนี้ เชื่อบ่ครับพี่น้อง ผมเชื่อสุดเลยว่าอีหล่านี่บ่แม่นคนธรรมดา อาจสิเป็นคือรายการหนึ่งนะ ไอ้วาไรตี้นะครับพี่น้อง ที่เขาเว้าว่าอีหล่าเฮานี่ เมื่อชาติก่อน อันนี้ก็คือผมเบิ่งในรายการนั่นนะครับ วาไรตี้นั่นนะ แล้วก็เขาบอกเมื่อชาติก่อนอีหล่าเฮาเนี่ยนะเป็นเจ้านางเมืองขุขันธ์ เมืองศรีสะเกษจั่งซี้ เกิดมาแล้วก็มาเสีย มาเสียก็ตอนที่ลาวเสียน่ะก็เขาทำนองว่าลาวเคยเว้าไว้ว่าสิเฮ็ดถึงสิเกิดชาติใดชาติใดก็สิให้ศรีสะเกษดัง สิให้ศรีสะเกษมีชื่อเสียงจั่งซี้เนาะครับพี่น้อง ต่อมาคันตัดไปอันแรกแล้วครับ ที่ว่าเจ้านาง อ่ะ ตัดอันที่สอง ก็เขาทำนองว่าเขาบอกว่ามาเกิดเป็นฮันนี่ศรีอีสานว่าซั่น มาเกิดเป็นฮันนี่ศรีอีสาน ฮันนี่ศรีอีสานก็ดังปังคืออีหล่านี่แหละครับ ดังปังขึ้นมา แต่กลายเป็นว่าต่อมาเกิดอุบัติเหตุแม่นบ่ครับพี่น้อง แล้วก็เกิดอุบัติเหตุมื้อนั้นก็นิ้วก็ขาดนำ อ่ะ นิ้วขาดนำ แต่สุดท้ายก็มาเกิดอุบัติเหตุอยู่ไสครับ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษดังบ่ครับ ดังครับ ซุมื้อเนี่ย ศาลฮันนี่ศรีอีสานเนี่ย ดังคักพี่น้อง ดังอีหลี ฮู้กันหมดเลย คนไทย คนที่อยู่แถวนั้นอ่ะ ฮู้กันหมด ต่อมาเขาก็บอกว่า มาเกิดเป็นอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เห็นนิ้วบ่ครับพี่น้อง นิ้วอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ก็คือกับการสิเปรียบเทียบกับฮันนี่ คือฮันนี่นิ้วขาด นั่นแหละครับพี่น้อง เขาก็เปรียบเทียบใส่ตรงนี้ ไอ้ที่รายการวาไรตี้โชว์ วาไรตี้หยังนั่นแหละครับพี่น้อง ที่ผมเคยเข้าไปเบิ่งน่ะ เนี่ย มาเกิดเป็นอีหล่า วันนี้ ท่อคันคิดในแง่นั้นก็ท่อกับว่าอีหล่าเฮาเนี่ยก็คือ เจ้านางน้อยที่เฮาคิดกันซุมื้อนี่ เจ้านางน้อย เจ้านางน้อย เมืองขุขันธ์ ศรีสะเกษนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะ นี่แหละครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างที่เกิดมาน่ะ ก็คือความดีของนางตั้งแต่ชาติก่อนชาติใดเกิดมาเนาะ พอมาชาตินี้ มันก็ได้ความดีจากชาติเก่ามาเฮ็ดบุญส่วนบุญส่วนกุศลชาติเก่า แล้วมาแฮ่งอีหล่ามาแฮ่งมาเฮ็ดบุญอีก แฮ่งมาเฮ็ดบุญอีก แฮ่งบุญหลายกว่าเก่าอีกพี่น้อง แฮ่งบุญหลายกว่าเก่าอีก นี่แหละคือ ความคิดคือมื้อเนี่ย มื้อสองมื้อ ไอ้ซึ่งมื้อไปญี่ปุ่นน่ะ เห็นบ่ครับพี่น้อง ไปญี่ปุ่นน่ะ ตั้งแต่มื้อแรก มื้อแรกจนถึงมื้อสุดท้ายมื้อคืน เอาบ่ครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับ ทิปมื้อแรกเท่าไหร่ครับ เกือบ 300,000 เกือบ 300,000 เยนนะครับพี่น้อง แล้วมื้อที่สองเฮาบ่เห็นนับ บ่ว่ากัน แล้วมื้อที่สามได้อีก 200,000 กว่าอีกครับพี่น้อง ได้อีก แล้วก็มื้อวานนี่ อ่ะ มื้อวานกลางคืน ไอ้กลางเว็นกับกลางคืนเนี่ยรวมกันแล้วประมาณ 500,000 ครับพี่น้อง 500,000 เบิ่งสิครับพี่น้อง คือเกิดหยังขึ้น คือคนอยากให้อะครับพี่น้อง คือคนอยากให้ อยากให้อีหล่า นี่แหละครับ งงบ่ครับพี่น้อง อยากให้อีหล่า สู่คนอยากให้ ผมก็เลยงงว่า เออ แปลกเนาะ คือมีแต่คนอยากให้ บ่แปลกเลยครับพ่อแม่น้อง เพราะว่าหยัง อีหล่าบุญหลาย เมื่อชาติก่อนอีหล่าอาจสิเฮ็ดบุญไว้หลาย ชาตินี้เลยอีหล่าก็ได้ คือที่เว้าไว้เนาะครับพี่น้อง คันไม่เช่นนั้น เฮาทุกคนก็อย่าคิดว่าเฮาบ่มีโชค บ่มีหยัง ก็คิดว่าเฮาต้องเฮ็ดบุญคือเขา คืออีหล่า เมื่อชาติก่อน ชาติหน้าเฮาอาจสิมีคือกันนะ นี่แหละครับพี่น้อง จั่งใดก็ เฮาก็ติดตามฮักแพงอีหล่าอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็คอยติดตามคอยเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล หรือช่องแท็กซี่หลงทางช่องใหม่ให้แน่เด้อครับพี่น้องเด้อ จั่งใดก็มาคอยติดตามกดเบิ่งแน่ แล้วก็มีเรื่องหยังกับเรื่องอีหล่าเรื่อยๆ ก็สิมาเว้าให้ฟัง มาเล่าให้ฟัง ว่าที่ผ่านมาก็เกี่ยวว่าสาเหตุอีหยัง คือว่าคนให้อีหล่าดีแท้ ทิปเนี่ย คือทิปนี่ก็คือมีแต่คนให้ มีแต่คนอยากให้ ก็เลยอยากมาเว้ามากล่าวว่า เหตุมันเกี่ยวกับที่เว้าไปบ่ มันแม่นบ่ มันอีหลีบ่ จั่งซั้น จั่งใดก็ค่อยมาติดตาม ค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ FC คือคอยมาติดตาม คอยเบิ่ง คอยแยงให้ สวัสดีครับ